ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็พบกับน้องฟอร์ดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องก็จะมีนะคะ Ford รุ่น เอ็กซ์ แอล Plus สี่ ประตูนะคะ คันนี้นะคะคุณลูกค้านะคะ แอบซื้อเซอร์ไพรส์แฟนนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นวันเกิดนะคะของคุณลูกค้าของน้องนะคะ เขาก็เลยอยากได้ชุดแต่งแบบนี้นะคะ น้องก็เลยจัดให้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus สี่ ประตูนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะคะ ส่วนเกียร์นะคะจะเป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดถึง สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรกันเลยทีเดียวนะคะ มาดูกันใกล้ๆกันเลยนะคะ ว่าชุดแต่งที่คุณลูกค้าจะเซอร์ไพรส์แฟนในงานวันเกิดนะคะ แต่งอะไรไปบ้างนะคะ มาชมกันใกล้ๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะ คุณลูกค้านะคะก็อยากให้น้องแต่งแบบสไตล์อ่าหน้า F หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ ตรงนี้นะคะ มาให้กับลูกค้านะคะ มาพร้อมกับอักษร F O R D เป็นสีดำนะคะ มาดูงานเขาใกล้ๆได้เลยนะคะ นี่งานแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้านะคะ อยากให้แฟนได้ขับรถแบบสวยหรูดุๆนะคะ ก็เลยเน้นแต่งสีดำให้นะคะ แล้วก็ส่วนไฟหน้านะคะ ตรงนี้นะคะ ก็อยากอัปเกรดนะคะ ไม่อยากได้แบบเดิมๆนะคะ น้องก็เลยใส่เป็นไฟมัสแตงคีบสามคีบไปให้กับลูกค้านะคะ พร้อมอ่ะพร้อมกับไฟ daylight นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ส่วนมาค่ะด้านบนค่ะ เราก็ติดเป็นสกู๊ปหน้านะคะ เพื่อเพิ่มมิติไปให้กับกระโปรงหน้ารถของเรานะคะ มาพร้อมกับสี two-tone ค่ะ คือสีตัวเดียวกันกับสีรถ แล้วก็ตัดด้วยสีดำด้านนะคะ มาดูกันด้านข้างค่ะ นี่นะคะ คุณลูกค้าก็อยากเซอร์ไพรส์แฟนประมาณแบบนี้เลยนะคะ ส่วนคิ้วซุ้มล้อนะคะ ก็จะมาพร้อมกับชุด F หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ ส่วนแม็กยางนี้นะคะ ลูกค้าก็พี่ผู้หญิงนะคะ ก็เลือกมาเองเลยนะคะ ว่าอยากเซอร์เซอร์ไพรส์แฟนแบบนี้นะคะ น้องก็เลยส่งอ่าลายแม็กมาให้ดูลูกค้าก็เลือกมาเป็นลายนี้นะคะ เป็นขอบ ยี่สิบ นะคะ ลายนี้คือสวยมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับยาง Monster เอ ที นะคะ ถัดมาค่ะด้านข้างนะคะ นี่เลยใส่เป็นราวหลังคาไปให้กับคุณลูกค้านะคะ แล้วก็เบ้ารองมือจับค่ะตรงนี้นะคะ ส่วนกระบะของเรานะคะ เป็นกระบะยกสูงนะคะ ก็จะมาพร้อมกับบันไดทางแบบนี้เลยนะคะ เพื่อความสะดวกสบายในการขึ้นรถนะคะ ส่วนลายสติกเกอร์ค่ะ คุณลูกค้าก็เลือกมาเองเลยนะคะ แล้วก็อยากเสริมล้อขึ้นไปอีกนิดนะคะ ก็คือเพิ่มเติมมาตรง roll bar เลยนะคะ roll bar นะคะ เราใส่เป็นของ Outlander นะคะ แบบมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้วยนะคะคันนี้เลย roll bar ของเรานะคะมีความคงทนหนาเหล็กนะคะ ตรงนี้สามารถใช้งานได้จริงนะคะ ไม่ได้ติดเพื่อเพิ่มความสวยงามนะคะ ถัดมาค่ะครอบไฟท้ายนะคะ ตัวนี้น้องก็ติดไปให้กับลูกค้านะคะ ตรงนี้ออกแบบช่วยกันกับแฟนของคุณลูกค้านั่นเองนะคะ แล้วก็ส่วนถัดมาค่ะกันชนค่ะ ตรงนี้นะคะน้องก็ติดเพิ่มนะคะ เป็นกันชนของ Outlander นะคะ มาพร้อมกับไฟถอยนะคะ เวลาเราถอยรถแบบนี้นะคะ จะมีไฟขึ้นมาให้นะคะ มาพร้อมกับตรงนี้เลยนะคะ เราจะลากจะถูจะไถรถคันข้างหลังหรือว่า ลากช่วยเหลือรถข้างหลังก็ได้เลยนะคะ ปลายดาบค่ะ ตรงนี้นะคะ เสริมหล่อไปให้กับ กระบะท้ายของเรานั่นเองนะคะ ทุกคนอยากชมภายในกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวน้องจะพาไปชมภายในของรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus สี่ประตูนะคะ
Run.
เชิญค่ะ นี่เลยนะคะสำหรับภายในรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus Sport เอ้ย เอ็กซ์ แอล Plus สี่ประตูนะคะ เมื่อกี้พูดผิดนะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้าเลยนะคะ Ford เป็นกระบะเจ้าเดียวเจ้าแรกนะคะ ที่ทำเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าขึ้นมานะคะ ของเรานะคะ หน้าจอก็ยังเป็นหน้าจอดิจิตอลอยู่นะคะ แต่ว่าคุณลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นหน้าจอขนาดใหญ่ก็สามารถแจ้งน้องมาได้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะอ่าของเราก็ไม่เน้นอะไรเยอะนะคะ คือรถเอาไปไว้ใช้งานนะคะ แต่ก็ยังแต่งเพื่อความ คงความหล่อความเท่ความหรูของ Ford ไว้อยู่นะคะ เดี๋ยวน้องจะพาทุกคนนะคะ ไปฝากคลิปกันด้านหน้ากันเลยค่ะ นี่เลยนะคะสำหรับน้องก็พาทุกคนนะคะ ชมทัวร์สำหรับรถที่คุณลูกค้าจะไปเซอร์ไพรส์แฟนในงานวันเกิดเรียบร้อยแล้วนะคะ รุ่นนี้นะคะย้ำอีกทีนะคะ ราคาแค่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้สี่ประตูไปขับเท่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะฝากเบอร์โทรไลน์ดีไว้ด้านล่างเลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะ อยากให้น้องออกแบบชุดแต่งแบบไหนก็โทรมาสอบถามได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ